ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนบอลวันนี้ขอฝากให้เขาดีๆแบบโค้ชเซียนเรียกพ่ออาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคย วันนี้เฮียช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างเชลซีพบเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตีสอง เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้โดยเจ้าบ้านเชลซีฟอร์มของพวกเขาดูแผ่วลงไปหน่อย ห้านัดหลังสุดเป็นการชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปหนึ่งเกมด้วยกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ผลงานของพวกเขาก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ สิบนัดหลังสุดเป็นการชนะสามเสมอสามแพ้ไปถึงสี่เกมด้วยกัน มองดูแล้วเกมนี้เชลซียังเหนือชั้นกว่าในทุกมุม เฮียช้างมาว่าฟันธงเชลซีมีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์ไปที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ